สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฉันจะพามาชมแบรนด์ชุดแต่งนะคะ ที่เป็นกันชนเหล็กของยี่ห้อ OPTION ค่ะทุกคน คันนี้นะคะถูกติดมากับ Wildtrak ตัวท็อปขับ4ราคารถอยู่ที่ 1,314,000 บาทจ้าที่เห็นไฟแผงๆขาวๆนะคะ เป็นยาวๆมาจนถึงขวามือทัดเขาเรียกว่าไฟไวคอลค่ะ ไฟชุดนี้นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียกันเลย ตัวนี้นะคะมุมของกันชนของยี่ห้อ OPTION นะคะถูกออกแบบมาเพื่อไม่ให้บดบังเซ็นเซอร์เดิมๆของรถ Wildtrak ท็อปขับ4คันนี้นะคะ และตัวนี้เขามีไฟ LED ติดมากับตัวกันชนมาให้เรียบร้อยเลยค่ะห่วงลากจูงตัวนี้มีติดมากับรถรุ่น Wildtrak ค่ะ แต่ที่พ่วงเพิ่มขึ้นมานะคะ ทุกคนก็คือจุดห่วงลากจูงที่เป็นของ OPTION ค่ะ ที่เป็นกันชนหน้าของ OPTION นะคะ นี่สีแดงๆแบบนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของ OPTION 4WD ค่ะ มาใหม่เลยอยากแนะนำจ้า ข้างล่างนะคะ สามารถใช้ลากจูงได้จริงนะคะ และกันชนรุ่นนี้นะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับการติด winch ไฟฟ้าเพื่อลากจูงค่ะ สายออฟโรดนะคะ เพื่อที่จะใส่ winch นะเวลารถตกหลุมตกบ่อแล้วขึ้นไม่ได้ตะกุยถึงที่สุดแล้วสามารถใช้ winch ตัวนี้เกี่ยวกับต้นไม้ค่ะทุกคนแล้วก็ดึงรถเรานะคะ ขึ้นจากหลุมบ่อที่ขึ้นไม่ได้เป็นไงคะสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟไวคอลที่ทัดกำลังซูมดูนะคะ เป็นไฟ LED ที่นำเข้านะ เห็นไหมคะ เป็นชุด OPTION หนึ่งทางเลือกที่ทัดอยากจะนำเสนอกับทุกคนจ้า ยังไม่หมดนะคะทุกคนด้านข้างเขายังใส่เข้ากับแม็ก KMC ค่ะ และก็ใส่เข้ากับยางคูเปอร์ค่ะ ยางแบบนี้นะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราวิ่งออฟโรดกันได้สบายๆเลยจ้า ตัวนี้นะคะใส่เพิ่มเข้ากับปีกนกของ OPTION จ้าเรียกได้ว่าจัดเต็มของแบรนด์นี้เลยค่ะ จากที่เป็นกันชนหน้านะคะ แล้วก็ใส่ปีกนกของ OPTION ที่เป็นสีแดงๆค่ะ เพื่อลดการปัญหาการกินหน้ายางในระยะยาวนะ และตรงด้านล่างนะคะ ที่ทัดกำลัง pan ให้ดูตัวนี้เป็นกันแคลงค่ะ ปกป้องระบบช่วงล่างของเราด้วยการใส่กันแคลงที่เป็นสีแดงเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เวลาโดนหินดินนะคะ ที่เป็นก้อนใหญ่ๆ ก็จะไม่ทำลายระบบช่วงล่างของรถเราจ้า นี่เลยกำลัง pan ยางให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงด้านบนค่ะ ที่เรียกว่าตัว solar roof ค่ะ ตัว solar roof ตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของ OPTION เช่นกันค่ะ ไว้สำหรับใส่สัมภาระของเรานะคะ แล้วก็ไว้ยึดโยงสิ่งของที่เราจะใช้สำหรับวิ่งนะคะ ตะกุยออฟโรดในวันหยุดค่ะ แล้วก็บันไดข้างรุ่น OPTION V2 ค่ะ ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมเลยจ้า เนี่ยกล้องยัง pan ไปดูตรง solar roof อยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะติดตั้งได้เฉพาะรุ่นที่มีราวหลังคานะคะ ก็คือรุ่นของ Wildtrak ค่ะ roll bar ที่เห็นก็คือแบรนด์ของ OPTION เช่นกันค่ะ เป็นรุ่น Falcon ค่ะ ที่แปลว่าเหยี่ยวไงคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะกับอีกหนึ่งแบรนด์ OPTION นะคะ ที่เป็นชุดแต่งเหล็กนะคะ มีรอบคันกันชนหน้ากันชนหลัง รุ่นกันชนหลังเขาเรียกว่ารุ่น Fighter ค่ะ ที่แปลว่าต่อสู้นะคะทัดไม่ได้ pan ให้ดูนะ แต่จะบอกว่าการตกแต่งของเขานะคะ ดูมีความดุดันนะคะ ซึ่งแต่งได้กับตัวรถทุกรุ่น แต่ยกเว้นตัว rack หลังคาเนาะที่สามารถแต่งได้กับรุ่น Wildtrak ค่ะ โอเค เดี๋ยวทัดพาวนจบแล้วนะ รถคันนี้นะไม่ได้เปลี่ยนกระจังหน้านะ ใช้เป็นกระจังหน้าเดิมๆของ Wildtrak แต่หล่อไม่เบาใช่ไหมคะสำหรับใครนะคะที่ชอบแนวการตกแต่งนะคะ สามารถติดต่อทัดได้นะคะ อีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่ชอบแนวออฟโรดวิ่งในวันหยุดวันนี้ลาไปแล้วจ้า